เหมือนเป็นศิษย์มีครูผ่านการฝึกมา แต่คราวนี้บางคนเขาไม่ได้ฝึกมาไม่ได้เรียนเหมือนพวกเราเรียนเนี่ยเขาอยากแบ่งแบบไหนเขาก็แบ่งไป อยากทำแบบไหนเขาก็ ทำอันนี้ของเรา เราเป็นศิษย์มีครู เราเป็นศิษย์มีสถาบันถึงแม้จะเป็นโรงเรียนวัดนะคะ แต่ว่าครูก็อาจจะไม่วัดเท่าไหร่นะคะครูก็อ่านะอ่ะแบ่งนะคะแบ่งให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหลังหูนะคะหลังหูออกไป อ่าทีนี้ พรมน้ำให้เรียบร้อยนะคะ นี้ พวกเรา พวกเราจบไปแล้วก็คือจะต้องเป็นทั้งกรรไกรทั้งมีดโกน เราจะไม่รังเกียจมีดโกนนะคะ เราจะต้องให้ได้หมด นะคะหวีให้เรียบร้อย คราวนี้เราก็มาตัด เราจะตัดได้ทั้งกรรไกรทั้งมีดโกนค่ะ ตัดปลายผมหรือตัดผมอะไรก็แล้วแต่ได้หมดแหละ ถ้าเราทำเป็น เวลาเราเราเรียนแล้วเนี่ย พอเรียนแล้วเราดูว่า เอ้ยกรรไกรมันโอเค เอ้ยมีดโกนมันโอเค เราก็เราเป็นช่างเราสามารถที่จะยังไงคะ ดูกรรไกรหรือมีดโกนก่อน
กรรไกร
กรรไกรโอเค จัดไป มันก็เหมือนเราตัดปลายผมธรรมดานี่แหละค่ะ บางคนพื้นฐานมี บางคนพื้นฐานยังไม่มี ถ้าคนยังไม่มีพื้นฐานเลย แล้วก็ ตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะ ดูนะครูจะให้ละเอียดมาก นะคะ ทำไมถึงให้ตัดตรงกลางก่อน ตัดตรงกลางเพื่อที่จะเราจะได้มีเกณฑ์วัดไงคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดก่อน หาความยาวก่อนนะคะ ความยาวคือยังไม่นี่มาก เดี๋ยวจะได้ไม่ นะคะ เอ่อ จะตัดแบบนี้ก็ได้ หรือจะตัดแบบนี้ก็ได้ มือเราต้องคว่ำต้องหงายได้หมดเลยนะคะ หรืออาจจะ ตัดแบบนี้ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเจาะฟันปลานะคะ แบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ อันนี้ก็แบบนี้
มันต่างกันไหมคะอาจารย์
ต่างมากเลยค่ะ เห็นไหม อันนี้คือฟันปลา เห็นป่ะ อันนี้คือฟันปลา แต่ อันนี้คือแบบ ตัด ตรงเห็นไหม
อ่าฮะ
ต่างไหม
ค่ะ
ต่างค่ะ
อ่าต่างเนาะ อ่า ตรงก่อนก็ได้
แต่สามารถตัดได้ทั้งสองอย่างใช่ไหม
ตัดได้ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ที่ช่างเห็นไหม ปลายผมก็จะต่างกันเห็นไหม อันนี้แล้วก็ วางนิ้วให้ตรงนะคะ
ตัดแบบไหน
เป็นแล้วก็เป็นอีก ได้แล้วก็ได้อีกนะคะ ครูก็จะตัดตรงอย่างนี้เลย อย่างนี้เป็นต้น
ก็ลอง
นะ อันนี้เรากำลังตัดตัว ยู อยู่นะคะ อย่าให้มันเป็นตัว ยู
อาจารย์เป็นสี่สิบห้าด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ ใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่สี่จุดห้ามันก็จะทู่ๆหน่อยปลายผม
ถ้าตรงกับเก้าสิบสี่ห้าก็มาครึ่งหนึ่งเป็นครึ่ง
โอ้โหเก้าสิบเลยยังไม่ได้ค่ะถ้าเก้าสิบเลยนี่ช่างใหม่นี่พอดีกัน
ได้
ต้องทำอะไรเลยแบ่ง แบ่งบางไปของพวกเราบางหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะได้ฝึกเยอะๆ
ค่ะ
บางทีบางคนเห็นตัดปลายผมแล้วเบื่อตัดปลายผมนี่ตัดยากนะเหมือนตัดผมบ๊อบเลยค่ะ บางทีมันยกสูงยกต่ำอาจจะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าครูก็จะตัดแบบพวกเราอาจจะตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ใครอยากฝึก นะคะใครอยากฝึกที่มันยากก็ก็ได้นะคะ อยากตัดตรงเลยก็ตัดตัดเสร็จอย่าลืมเป็นแล้วก็ต้องเป็นอีกหวี หวี ตัดแล้วหวีอย่าลืมหวีทุกครั้งที่เราตัดช้าก็ไม่เป็นไร เพราะของเรามันไม่ได้ เอ่อรีบไปไหนเพราะงานฝึกมันก็คือต้องฝึกให้ได้นะคะ ทำไปแล้วต้องเอาไปใช้งานได้ใช้งานไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์รีบไปก็เท่านั้นนะคะ หวีมันก็จะแบ่ง ผมแบ่งให้ตรงนะคะ แต่ครูเห็นบางคนตัดนี่เลย โอ้โหตัดยกใหญ่เลย ยก เราฝึกใหม่เราจะยกอย่างนี้ยังไม่ได้เราต้องเอาต่ำไว้ก่อนเอาสี่จุดห้าไว้ก่อนนะคะ แค่ยกขึ้นมาให้มันรู้วิธีการตัดให้มือเรานิ่งให้รู้ว่ายกแค่นี้ นะคะไม่ใช่บางบางช่อเรายกนี่บางช่อเรายกอย่างเงี้ยบางช่อเราเบี้ยวอย่างเงี้ย บางช่อมาอย่างเงี้ย นะคะเราต้องมือเราต้องต้องนิ่งรู้ให้รู้ด้วยว่าไปทางไหน ก็ตัด เห็นไหมคะครูส่วนมากเวลาครูตัดครูก็จะเจาะเป็นเป็นฟันปลาส่วนช่างใหม่เรายังไม่ถนัดเราอาจจะตัดแบบนี้ก็ ก็ได้ก็อยู่ที่ใครอยากจะฝึกนะคะ เสร็จหวีนะคะเสร็จแล้วก็หวี หวีทุกครั้งที่เราตัดอย่าลืม ตัดเสร็จทุกช่อทุกครั้งที่เราตัดแล้วหวีค่ะ หวี หวีเพื่ออะไรอ่ะหวีทำไมคะ หวีให้เราหวีเป็นไง
เพื่อให้มันรู้ทรง
หวีให้เราหวีเป็นไงคะบางทีตัดเป็นหวีไม่เป็นหวีเป็นตัดไม่เป็นอะไรเงี้ยทุกคนน่ะมันก็หวีเป็นทั้งนั้นแหละแต่ว่า อืมเราตัดเราตัดทรงไหนออกมาเราก็ต้องหวีให้มันเป็นทรงนั้นออกมานะเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนเวลาครูโหผม เห็นไหมคะหวีกับกรรไกรนี่ครูจะไม่วางเลยค่ะ ช้าก็ไม่วิลิศมาหราจนแพงอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ คือให้ดูแบบสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ให้นั่งยองๆตัดหรือคุกเข่าตัดนี้ก็ไม่เอานะคะ ทำยังไงเวลาเราทำงานเนี่ยเราเราถึงจะ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเรา หรือเราต้องมั่นใจว่าเราทำให้เขาได้ทำออกมาแล้ว ถึงแม้จะไม่เต็มร้อยแต่ว่าทำออกมาแล้วให้มันโอเคอ่ะ ต้องใช้สมาธิ
แพทว่า
หรือบางทีก็โยกอย่างเงี้ย ทรงเดียวกันบางทีต่ำบางทีสูงบางที ไปคนละที่คนละทางก็มีนี่ก็คือครูถึงบอกว่ามันไม่ง่ายทำไงเราจะบังคับบังคับมือเราเนี่ย บังคับทิศทางของของมือเราว่าทรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ทรงเนี้ยตัดตรงนี้ทรงนี้ยกตรงนี้ทรงนี้ไปอย่างนี้ อะไรเงี้ยเหมือนสไลด์ไปแล้วเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย นะคะก็จะดูดู ดูเห็นไหม มันก็จะมาเชื่อมเป็นเป็นทรงเป็นทรงมอสของมันเองแหละแต่ว่า มันก็จะเป็นคนละ ด้านหลังมันก็จะเป็นนะคะ เชื่อมนะเปลี่ยนเปลี่ยนแต่แค่ตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนแต่แค่ตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ยบาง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 คนอาจจะอยากตัดอยากตัดแบบนี้เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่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 สไลด์ด้านหน้าก่อนเราก็ อาจจะเก็บปลายก่อนก็ได้ค่ะ เก็บปลายก่อนอย่างที่ครูบอกไปวันแรกอะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวยูเนี่ยเราหาความยาวด้านหลังก่อน ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาสไลด์ด้านหน้า หาความยาวด้านหลังก่อนแล้วค่อยมาสไลด์ด้านหน้า ถ้าตัวยูเนาะแต่ถ้าเป็นตัว วี หรือปลายแหลมอย่างที่ครูบอกอะอย่างที่พวกเราเรียนกัน เราก็เริ่มสไลด์จากด้านหน้าได้เลย คราวนี้พอเราตัดตรงนั้นเสร็จแล้วถ้าถ้านักศึกษาเข้าใจแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังก่อนแล้วออกมาให้มันให้มันเป็นตัวยูอย่างนี้ก็ ก็โอเคเขาเรียกว่าให้มันกลมอะค่ะเวลาเราไปไดมันก็จะนะก็ เสร็จละมันก็จะมาเชื่อมกันโดยอัตโนมัติของมันแหละ นะคะ ถ้าเราเข้าใจเราไปด้านไหนก็ไปได้หมดแหละตัดไปทางไหนก็ไปมันได้หมด เปลี่ยนละอันนี้เปลี่ยนปลายละเห็นไหมกลมยัง ว่าแต่ว่าเวลาเราไปตัด อ่าข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็จะจะง่ายขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหมคะ อันนี้คือหลอกให้มันง่ายเฉยๆหรอก เดี๋ยวพอไปเจอฟาร่าแล้วคิ้วจะผูกโบ น่ามาโวยวายนะ คอยดูเหอะเวลาใดฟาร่าจะค่อยๆหาย จะค่อย ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆเก็บค่อยๆตัด เสร็จแล้วก็คืออย่าลืมถ่ายรูปไว้ด้วย
ใบละสิบบาท